มาร่วมงานซุปเปอร์สปอร์ตยังไงคะเสื้อของแต่ละคนคือยังไงคะมาจากความอะไรคะ
ครับผม ครับผม เอาจริงนี่เขาเรียกว่ามาจากความชอบเลยใช่
เออ
ความชอบส่วนตัวล้วนๆ
เออ
ใช่เนี่ย
แล้วว่าสีแดงเออ ดีมากเซฟดีสุดๆ
<laughs>
ยังไงอ่ะพี่พิมพ์ยังไงอ่ะ
จริงๆผมอ่ะชอบแมนยูเหมือนกัน
เอ้ย
เออเดี๋ยวนะชอบแมนยูหรือชอบคนแมนยู
อันฮะ
เอาให้เคลียร์ตรงนี้ก่อน
ก็ต้องให้พี่ๆไปตัดสินใจเราเองนะครับผม
<laughs> ทิ้งปริศนาอีกแล้ว
เอออ่ะยังไงคะ
คือผมมาชอบแมนยูแต่ว่าเขาอะให้เลือกว่าแบบต้องใส่สองทีม
อ๋อ
เราก็มีแมนยูกับลิเวอร์พูลไง
อ่า
ใช
เราเลือกทีมที่เป็นคู่ปรับเขาเลยนะ
่ อยู่แล้วครับ
ทำไมเราอยากเป็นคู่ปรับเขา
ผม คือผมแบบ คือผมแชมป์ไงปีที่แล้วอ่ะเนี่ยเสื้อที่ผมใส่อยู่ผมแชมป์ไง
เรื่องราวอดีตมันคือผ่านไปแล้วรู้จักเปล่าอดีตอะมันผ่านไปแล้ว
ระวังเขามาล้มแชมป์นะ
เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยจะเปิดฤดูกาลใหม่แล้วเนี่ยรอดูเลย
เออ
เราก็เลยแต่ก็คือมีความชอบในลิเวอร์พูล
เออ
คือผมก็ชอบทั้งสองทีมแหละเพราะว่า แมนยูอะผมเพิ่งมาชอบแต่ว่าลิเวอร์พูลเคยชอบมาก่อนแต่เพราะว่าชอบตามพ่อไง
อ่า
พ่อชอบลิเวอร์พูลใช่
เราเพิ่งมาชอบแมนยูเพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
เราเพิ่งมาชอบแมนยูเพราะอะไร
เออ
<laughs>
เอ๊ะอะไรหลังก็แกพูดว่าแกเพิ่งมาชอบแล้วถามว่าเพิ่งมาชอบเพราะอะไร
ฮะก็ อาจจะมีแบบชอบตามไงชอบตามไง
อ๋อ
ตามค่ะ
เฮ้ยใครทำไม
<laughs>
ไม่ก็ นี่ไง ชอบชอบ
พูดมา เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันไปด้วยนะคะว่า อ่ะก็คือแล้วโดยปกติเป็นคนเล่นฟุตบอลไหม
อ๋อปกติเล่นครับผม
เล่นฟุตบอล
ใช่ครับผมแล้วพี่อู๋อ่ะ
ของผมประจำเลยครับตอนนี้ก็ยังมีไปเตะกับเพื่อนเหมือนกันใช่
อ่า
ฮะ
จังหวะ
ไป
เตะเตะ
เอ้ยเล่นได้ไหมเนี่ย <laughs> คือเมื่อกี้ถ้าไม่ชะงักนี่คือแบบ
4-2-2 ครับเป็นแผนที่
เรียบร้อยละ
เตะบอลนะเตะบอลเตะบอล
เตะบอลเตะบอลครับ
แล้วก็คือแล้วดูบอลบ้างไหมคะมีโอกาสได้ดูบ้างไหมเพราะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยว คืนนี้เป็น Community Shield แล้วอาทิตย์หน้าเปิดฤดูกาลแล้ว
ครับผม
ซ้ายเป็นขวาสีขาว
ได้ดูบ้างไหมคะ
อะไรนะ
ก็จริงๆคือก็มีโอกาสได้ดูบ้างครับแต่ว่าเออคือช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูเนาะ
มาต่อต้นยิงไกลแล้วก็
เดี๋ยวเราจะดูเราจะเชียร์บอล
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวดูเขาเล่นบอล
เราจะเชียร์บอลไปกับเขา
ใช่
ครับต่อต้นชาตัน
เออ นี่พี่อู๋เหรอคะได้ดูบ้างไหมลูก
ครับ ก็จริงๆแล้วแบบบางคืนอะกลับไปดึกอะไรอย่างเงี้ยใช่คือแบบว่าผมก็จะมีแบบไปแบบเข้าไปใน Discord อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะมีแบบเพื่อนเขาจะชอบแบบนั่งดูบอลออนไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยผม่ก็แบบเอ้ยไปจอยไปจอยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ครับสนุก
อา อ่า
งั้นถามหน่อยว่าทำไมเซฟถึงชอบแมนยูอ่ะ
ทางต่อต้นครับเก็บ
ทำไมถึงเรียกแมนยูใช่ไหมฮะ
ทำไมถึงชอบแมนยู
คือเอาจริงๆแมนยูแบบว่าคือด้วยความตั้งแต่เด็กเนาะแล้วแบบว่าเซฟอะชอบ แมนยูตั้งแต่แบบว่า
ของทางต่อต้นอยู่ครับ
CR7ยังอยู่ในแม นยูอยู่เลยใช่แล้วตอนนั้นคือแบบว่าด้วยความที่เขาเป็นตำนาน
ก็
ใช่
skill ที่แบบแพรวพราว
เออเขาเก่งมาก
เออ ใช่มันก็เลยแบบว่าทำให้ผมเนี่ยชอบแล้วก็ ติดใจทีมนี้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผม
โอ้โห ตอบดีมากอะ อะไรนะอาเชิญที่เลยนะ
ฮะ
ทีมอะไรก็ได้
อะไรนะครับ
อาเชิญที่เลยนะ
คือ
เอา
วันนี้มาในแมนวันนี้มาในลิเวอร์พูล
เอา
เออ
เอานี้แล้วกันก็ลิเวอร์ลิเวอร์เอาลิเวอร์
อ่า
เอ้าทำไมถึงชอบทำไมถึงเชียร์ทีมนี้อะ
ก็เอาจริงๆคือตอนเด็กๆอ่ะคืออู๋อะไม่ค่อยเชียร์พรีเมียร์ลีกเอ้ยพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีก แต่ว่าทีเนี้ยคืออู๋จะดูแต่ลาลิก้าไงเพราะว่า
อ๋อ
อ่า
ดูแบบเอลกลาซิโก้อะไรอย่างงี้แบบเรอัลมาดริดเจอบาร์ซ่าอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่ะแล้วถ้าเป็นแบบลาลิก้าเราเชียร์ชอบอะไร
เรอัลมาดริดอยู่เรอัลมาดริดอยู่แล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ใช่แบบจูดเบลลิงแฮมเลยเนี่ยไอดอลผมเลยตอนนี้
เอา
เป็นราชันชุดขาวไป
ใช่ราชาชุดขาวสุดยอด
อ่า
ใช่
เออ
มีเอ็มบัปเป้ด้วยอีกคนหนึ่งนี่สุดยอดครับ
เออ
ใช่แบบ
อ่ะฝากแฟนๆที่ อะไรก่อน
เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้
คือถ้าดีใจเวลายิงเข้าไงอะไรอย่างงี้
แต่เรายังยิงไม่เข้าค่ะ
ที่อยู่เขากำลังเบียวนักบอลอยู่
อะไรนะ
เบียวนักบอล
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคน
แม้ตอนเมื่อกี้อยู่ในห้องก็มีสู้นี่
ดีมากมันทำถูกแล้วลูกถ้า มันเป็นตำนานมันเป็นระดับโลกถูกแล้วลูก
เออ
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 อ่ะให้ฝากแบบแฟนๆที่เขาแบบชื่นชอบเหมือนเรา
ครับผมก็เอาจริงๆก็อยากจะฝากพี่ๆทุกคนนะครับที่แบบว่าชื่นชอบฟุตบอลเหมือนเราถ้าอยากจะแบบได้เสื้อ ที่แบบสวย
หรือว่าแบบอุปกรณ์ฟุตบอลครบครันเนี่ย
ๆครบครันใช่ก็สามารถมา
บอกเลยว่า
เลือกช็อปได้เลยที่ซูเปอร์สปอร์ตนะครับผมใช่ก็กำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่อะเนาะ
ใช่
ก็จริงๆก็ใครที่ยังแบบยังไม่มีเสื้อบอลก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะครับแล้วก็มาใส่เชียร์ไปพร้อมๆกันได้เลยครับผม
ใช่ครับบอกเลยว่าเสื้อเนี่ยแบบเอาจริงผมมาดูอะคือสวยมากแต่ที่สวยมากๆเนี่ยเป็นเพราะว่าซูเปอร์สปอร์ตอยู่แล้วครับผม
เฮ้ยเออ
อืม
อ่ะเป็นเห็นว่าช่วงนี้เป็นนักบินบินเก่งมากเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับผม
อ๋อนะ
เออ เท่าที่ผ่านมาเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่บินไปกี่ประเทศละ
เออจริงๆส่วนใหญ่ที่เราบินไปก็จะมี
เอานี้บินไปกี่เที่ยวแล้วบินไปแบบ
น่าจะ
50
เฮ้ยเวอร์ไม่ใช่
ร้อยเลยเหรอ
<laughs> ประมาณถ้าประมาณนะผมก็ไม่มั่นใจต้องตั้งใจนับแต่ว่าเอาตอนที่มีที่คิดได้ประมาณ9ไหม
ไม่เน้นไปกลับอะเหรอ
ไม่หมายถึงแบบ
เอ้า
ไปอย่างเดียวไปอย่างเดียว
ไปกลับ 1-2ไงปะ
เอาไปกลับเท่ากับหนึ่ง
อ๋อ
คำถามพี่ยากไปข้ามไปแล้วกัน
โอเคครับ <laughs>
ไม่ใช่หมายถึงว่าแต่ไม่ได้ค่อยอยู่เมืองไทยแล้วเนาะ
ใช่ก็
ก็อยู่ครับแต่ว่าแบบว่าจะมีแบบเขาเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีแบบเขาเรียกอะไร ไปแล้วก็มีแก๊ปนิดเดียวแล้วก็ไปต่อแก๊ปนิดเดียวอะไรอย่างงี้ใช่มากกว่า
อ่าใช่ใช่ ก็เลยแบบว่าได้อยู่ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่แบบได้อยู่ที่ไทยนิดหน่อยครับผม ใช่
แฟนๆที่ไทยบ่นไหม
โอ้ย
ที่
คิดถึงไหมอ่ะ
คิดถึงมากดูดิแบบคิดถึงจริงๆแบบ ไม่ค่อยมีงานเปิดด้วยหมายถึงว่า แบบนานๆทีอะไรอย่างงี้
ใช
ไม่ค่อย่ได้เจอ
ใช่
ไม่ค่อยได้เจอแบบว่าเป็นงานเปิดอย่างนี้ที่เราจะได้แบบ
แฟนๆ
มาเจอกันครับผม ใช่ครับ
ใช่ส่วนใหญ่เป็นงานปิดครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีบินไปอีกไหม
มีครับผมก็เดี๋ยวมีบินไปชิงเต่าครับผมแล้วก็
ชิงเต่า
ไปเมื่อไหร่
ที่
ไปเมื่อไหร่
ชิงเต่าไป
23ครับ
23ครับ
แต่ว่าช่วงแบบ
ใช่
ที่แบบบินไปอย่างเงี้ยบินไปหลายๆประเทศอย่างเงี้ย กี่เดือนแล้วอะที่เป็นแบบ
ประมาณ หลังตั้งแต่ซีรีส์จบ
ห้าประมาณห้า
กี่หมื่นฟ้าจบใช่ครับผมก็บินเลย
ประมาณ5 เดือนแล้วครับที่เป็น
ใช่ประมาณ5 เดือนแล้วครับ
แต่ว่าโปรเจกต์ที่ต้องทำมันเดินหน้าไปแค่ไหนละ
ก็
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินหน้าไปแค่ไหนละเพราะว่าหนูบินเก่งขนาดเนี้ย
เอาจริงๆโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ ช่วงอยู่ในช่วงที่แบบก็คือพัฒนาบทอยู่ครับใช่แล้วก็ กำลังแบบว่าเข้า process ต่างๆเพื่อที่จะแบบว่าให้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุดใช่ อาจจะต้องรออ่ะต้องรอนิดนึงนะ
yes
เพราะว่าลูกบินเก่งอยู่ ต้องไปบิน
<laughs>
รอครับรอต้อง
แป๊บนึง
ใช
รอ่ อ่าใช่ก็ คือที่ไปของกี่หมื่นฟ้ามาแล้วก็จะมีญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ หมดยัง ใช่ไหม
ยัง ครับผม ก็คือก็ยังมีอีกหลายที่ใช่ครับ
อ่าใช่มี
เดี๋ยวก็ใช่แล้วก็เดี๋ยวมีไปเกาหลีด้วยใช่
อ่าใช่ครับ ก็จะเป็นช่วงเดือนกันยาครับ
ก็เดือนหน้าครับผมใช่ ก็เนี่ยเราไปชิงต่าวเสร็จวันรุ่งขึ้นพวกผมก็ไปกวางโจวต่อ ใช่ก็คือก็แบบว่าลุยทำงาน
ร่างกายมันไหว
อ้าว
เพราะว่าแบบด้วยความ
โอ้ย
แข็งแรงมากครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แกคนไม่มีซิกแพคเขาก็แข็งแรง
อ้าวเหรอ
ผมแข็งแรง
เออแต่แปลกมากเลยนะเพราะว่าตอนแรกนึกว่าแบบเซฟจะแบบ เซฟจะ
อ๋อเออใช่ก็ล่าสุดที่พี่อู๋ป่วยใช่ไหมเซฟก็คือเกือบเหมือนกันแต่ว่าแบบว่าก็รีบกินยา รีบกินยาหาหมออย่างเงี้ยครับแล้วก็มีฉีดยาไปเพื่อที่แบบให้ตัวเองกลับมาครับผม
ใช่คือของอูรู้สึกว่าแบบ กินน้ำน้อยด้วยแหละส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
มนุษย์เราต้องกินน้ำวันละแปดมื้อใช่
ใช่
เออ
มันหนัก8 ชั่วโมงอีกนะ
อ้าวเหรอ
มันเลเวลเกิน8 ชั่วโมงไปอีก
อ๋อ โทษครับ
<laughs>
ไป8 มื้อเลย
อ่าใช่ครับ
ก็คือกินน้ำไม่ครบ8 มื้อ
ใช่ก็ ให้ทุกคนกินน้ำกันเยอะๆนะครับ
ได้ฮะ
จากอู๋เป็นห่วง
เออ
อ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วถามถึงวันที่แบบหลายๆคนพูดถึง part ที่แบบเราดูแลกันบนเวทีในวันที่แบบ ป่วยอะ
อ่า
โอ
เซฟรู้ก่อ้นปะ
ที่ฟิลิปปินส์เหรอครับ
เซฟรู้ก่อนแบบว่าตอนนั้นว่าพี่ไม่สบาย
คือตอนที่อยู่เวทีแล้วใช่ไหมคือก่อนที่จะขึ้นเวทีอ่ะคือพี่อู๋เริ่มแบบ มีอาการแล้ว คือ มีอาการแล้วแล้วก็แบบว่าเป็น feel แบบ คือบวมขึ้นมาแล้วครับผมแล้วก็แบบว่าเซก็เอ๊ะจะไหวไหมนะวันนี้เอาไงดีก็เลยถามแบบเออโอเคไหมแบบเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วพอเป็นช่วง part เวทีก็คือ ก็ พี่อู๋บอกไม่ไหวแล้ว
ผมว่าเดินมาบอกน้องว่าแบบ เออจะแบบ รู้สึกแบบแปลกๆกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอู๋มีอาการนานแค่ไหน กว่าที่เราจะแบบ
ทนไม่ไหว
<laughs> ตอนเช้าปะตอนเช้า
ตอนเช้าอ่ะผมมารู้สึกหน้ามันเบี้ยวไปข้าง
ใช่
ผมก็เลยแบบเอ้ยเป็นไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกนึกว่าเป็นมะเร็ง
แล้วไงต่อ เล่าไป
แต่ว่าดีที่แบบว่าเอ้ยถามทุกคนแล้วก็ไม่เอ้ยไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนกลางคืนอะคำดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นก้อน
อ่า
แบบแย่แล้วเราคงแบบ ทำไงดี
อ่า
การ์ตูนเยอะ
แต่ว่าตื่นเช้ามาก็โอเคแบบไปปรึกษาทุกคนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยอาจจะแบบต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำลายซึ่งใช่มันก็เป็นโรคนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
ก่อนขึ้นเวทีอะเริ่มรู้สึก เอ้ย
สบาย
ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอขึ้นไปสักพักนึงก็รู้สึกแล้วก็เลยบอกน้องว่าแบบพี่ว่าไม่ปกติละอันนี้
แล้วตอนที่เขาบอก เรายังไง
เราห่วงแค่ไหน
ก็คือเอาจริงๆพอเราอยู่ที่นู่นน่ะคือเซฟทำอะไรเยอะไม่ได้เพราะด้วยความแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเป็นที่ประเทศเราเนาะเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบทำอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างก็แบบได้แต่แบบ
พื้นที่เรา
เออพี่อู๋โอเคไหมหรือแบบเออเอาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวหยิบให้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ช่วยได้แค่นั้นอ่ะคือเอาจริงๆก็คือถ้าช่วยได้มากกว่านี้ก็อยากจะช่วยครับผม
บนเวทีเห็นสะกิดกันตลอดเลย ใช่ไหม
แต่ว่าแบบจริงๆอ่ะคือมันก็รู้สึกแบบไม่ไหวแล้วแต่เรารู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่ว่าแบบนานๆทีอูจะได้มาฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแบบพี่ๆเขาสามมาเจอด้วยส่วนหนึ่งเลยว่าแบบ
อ่า
มีอะไรอยากบอกน้องไหมคะน้องเป็นห่วงเราขนาดนี้
ฮะ
จะดูแลน้องยังไงบ้างคะ
อะ
จะดูแลน้องยังไงบ้างคะ
ไม่เขาอุตส่าห์เป็นห่วงดูแลเรา
อ๋อ ก็ เออพี่เนี่ย อาจจะดูแลได้ไม่ดีขนาดนั้นแต่ว่าพี่อ่ะ บอกเลยว่าพี่อ่ะดูแล หมายถึงว่า ตลอดแต่ว่าอาจ จะมี
ฮะ
แต่อาจจะตกหล่นแบบเอ้ยอาจจะแบบซุ่มซ่ามหรือว่าแบบไม่รู้เรื่องบ้างแต่ว่าการดูแลเนี่ยมาจากใจจริงๆ
อ๋อ ไม่แต่อันนี้ต้องชมนะเพราะว่ามีอันนึงคือล่าสุดเมื่อวานเลยเมื่อวานด้วยความที่ข้อศอกเซฟยังไม่หายดีใช่ไหม ยังแบบมีเป็นอยู่ใช่ ใช่ที่เคยบอกไปว่าแผลแห้งใช่ไหมแบบว่าผิวแห้งแล้วก็เป็น พี่อู๋ก็เลยแบบว่าเออเนี่ยแบบเนี่ยพี่ว่านะเนี่ยเดี๋ยวมีวันหยุดเนี่ยเซฟต้องไปหาหมอนะพี่ว่าต้องไปได้แล้วถ้าไม่ไปเดี๋ยวมันลามหนักกว่านี้นะ
ใช่แล้วก็ยังเถียงผมว่าไม่ลามไม่ลามอะไรอย่างนี้เออ
แกต้องดูแลเขาก่อนที่เขาแผลมันจะแห้งค่ะ
ผมบอกไปแล้วว่าสักพักอาจจะตัดแขนนะ
ไม่ตัดสินใจพาน้องไปหาหมอ
ตั้งแต่ตอนที่เป็น
โอ้โห คือผมว่าแบบพยายามเป็นหมอแล้วแหละ ใช่แบบ ก่อน
เป็นได้พี่อยู่ก็เป็นหมอ หมอนั่น
ก็เลยวะ
<laughs>
แปลว่าจริงๆถ้ามีช่วงเวลาที่แบบ คนหนึ่งป่วยคนหนึ่งก็คอยดูแล
อ่าใช่ใช่
ครับผม
อ้าวแล้วร่างกายจะไหวเหรอคะเพราะเดี๋ยวคุณจะต้องเตรียมตัวสิ้นเดือนนี้
อ่า
สู้ศึกใหญ่
ศึกใหญ่
โอ้โหศึกใหญ่สิ้นเดือนนี้ไง้
โอ
จะมาบอกว่า
ก็ สบายครับ
เราขิงไปเลยลูก
<laughs> อ่ะ
ทีมเรายังไง
ให้โอกาสขิงก่อน
พี่อูสีอะไรลูก
Orange Mango ครับ
ไม่มี ไม่มี Orange Mango
พี่ออฟมีคนออกจากทีม
<laughs>
เอ่อ Pink อะ Pink Thunder
Pink Thunder เออ
มีคนออกจากทีมแล้วออกจากอะไรเนี่ยเซฟสีอะไรลูก
ของผม Sunny Blue ครับผม
สีเรามันดียังไงบอกไปสิ
ก็สีผมก็แน่นอนมีผมอยู่
ชนะอยู่แล้ว
ชนะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เราจะสู้เขาเหรอ
ฮะ
เราจะสู้เขา
ผมไม่สามารถห้ามลูกทีมผมได้อะ
โอ้ยอุ้ย
เออ
แต่คุณห้ามใจตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ อะไรต้องการคำตอบแบบไหนเหรอ
อันนี้ถ้าให้แข่งกีฬาอยากจะ
ทำไงลูก
ครับผม
แข่งกีฬาอะไรกัน
อ๋อแข่งกีฬาเหรอโหแน่นอนอยู่แล้วครับ
ของผมเหรอ ก็ต้องเป็น แข่งเรือยาวครับ
ฮะ แล้วพี่อุ๋ยเป็นตำแหน่งอะไร
อะไร
พี่อุ๋ยจะแข่งเรือยาวพี่อุ๋ยเป็นตำแหน่งอะไร
ผมเป็นตำแหน่ง หัวเรือ
ยังไง
มันต้องนะ แกเป็นทีมบอกค่ะท่าเต้นนี่คือสงสารวงละ สงสารวงละ ก็คือเราจะ ไม่แข่งกับเขา
ใช่ผมจะเป็น
เราก็จะแข่งอย่างหนึ่ง
ไม่รับปากเรื่องฟุตบอลเพราะว่า วันนี้เราแสดงให้เห็นแล้วว่าเรามีจิตใจให้มุ่งรักต่อฟุตบอลจริงๆครับ
แล้วเธอกล้าเตะ เธอกล้าสกัดเขาเหรอ
ผม
ไม่กล้ามองหน้า อะไร กล้าไหม
ไม่เราว่า
Footprint นะ
เราก็ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะไงใช่เราหลีกเลี่ยงการปะทะ
แต่ว่าถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไง
แต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ล่ะ
แข่งกันตัวต่อตัวเข้าใจไหม
เขากำลังเลี้ยงลูกกัน
แต่ผมมีวิธีนะผมมีวิธีที่พี่อู๋หลีกเลี่ยงได้คือสมมติพี่อู๋เลี้ยงบอลอยู่ใช่ไหมแล้วผมอยู่ข้างหน้าแต่พี่อู๋หลีกเลี่ยงไม่ได้ส่งบอลให้ผม จบเลย
เป็นความคิดที่ดี
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราไม่สามารถยอมเรื่องฟุตบอลได้ครับผมขอยืนกรานไว้ตรงนี้ว่าผมจะเป็น นักฟุตบอลที่ไม่เสียศักดิ์ศรีครับ
จะรอดู
นึกว่าแกจะไปเป็นเจลี
จะรอดูก็คือพร้อมที่สกัดเต็มที่
ไม่แรงผมก็เอ้ย ก็อาจจะแบบเอ้ยอย่า ขอแย่งบอลหน่อย
ขอแย่ง
ขอหน่อยว่าถ้าจะต้องแบบว่าสกัดบอลเซฟต้องทำยังไง
ทำไง
เราจะทำไง
ขอสกัดหน่อยนะ
ใครจะไปกลัว
ไม่สกัดหรอกก็เราก็ เอ้ย เหมือนแบบนุ่มนิ่มแหละ
รอดู ไปเลยเนี่ยไปเลยก่อน
นะ
ก็รอดูว่าเดี๋ยววันนั้นเราจะได้สกัดใคร ใครจะเป็นทีมที่ชนะ
ได้เลยแต่เอ้ยแต่เซฟไม่ได้เล่นฟุตบอลกันหรอก
เอา
ใช่ แต่ยังบอกไม่ได้ไง
หนูบอกไปแล้ว
แต่เซฟไม่ได้บอกเซฟบอกถ้าเซฟได้เล่นเซฟก็อยากเล่นฟุตบอล ใช่ใช่ใช่
เราคงไม่มีฟุตบอลหรอกเนาะ
ใช่
พูดคำมาขนาดแบบ5 นาทีน่ะไม่มีฟุตบอลหรอก
คือเซฟก็ไม่รู้ว่ามีแบบว่า
อะไรนะเซฟทำอะไรลูก
อันนี้คือหลอกหมดเลยนะจริงๆผมก็เตะบอลไม่ค่อยเป็น
ไม่มีใครไปแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าอะไรวะ
อ่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะโอเคฝากแฟนๆเพราะว่า บัตรจะมีขายไหม
บัตรก็ยังมีขายอยู่ครับผมก็สามารถแบบว่าไปซื้อได้เลยทุกคน เพราะว่ายังมีแบบว่าที่นั่งเหลืออีกให้ทุกคนได้มาดูพวกเราทุกคนในดูมันดิทุกคนครับผมที่แบบว่าใครจะเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรอเชียร์ได้เลย
ใช่
รอดูกันได้เลย
ใช่ครับผม
แต่สีผม
อะไร พูด
แต่สีผมบอกเลยว่าแน่นอนแข็งแกร่ง
ตัวเต็งของสีเราคือใคร
อ่ะเนี่ยเอาผมให้แบบ มองกล้องทุกกล้องเลยแล้วพูดออกมา
โตเต็งเหรอครับ
ตัวเต็งเลย
อืม
ฝั่งตรงข้ามเลย
ผมว่าพี่ออฟ
เออ
สีผม
เขาไม่ได้อยู่สีเธอค่ะ
ไม่ผมเชื่อว่าพี่ออฟชอบสี Pink Thunder ครับ
อ้าว แล้วคิดว่าพี่ออฟไม่ชอบสีผมเหรอ
ไม่ผมเดาไง
อ๋อ
แต่สีผมมาแข็งแกร่งแน่นอน ไม่ว่าจะโดนน้ำโดนฝน หรือโดนแดดก็ยังอยู่
สีอะไร
อ่ะให้ทุกคนอย่าหยุดอ่ะเล่นเล่นให้จบ
พอแล้วพอแล้ว โอเคครับผม ครับผมขอบคุณครับ